ครับ
พอแล้วโอ้
เซฟนะคร
ยพลาดหันึ่งลูกนะครับเปิดมา
บ พลาดหนึ่งลูกนะครับ
เปิดมาพลาดหนึ่งลูกเลยนะครับ
นะครับพลาดหนึ่งลูกนะครับ
กัน
เอานี้ครับ เอามานี้ครับ
เดี๋ยวนี้ลงมาก่อนลงมาครับ
ลงมาครับลงมาครับ
เนี่ย
เซฟครับ
โอ้ ยเจ๊ไม่ได้แต่ยังไงก็จะจะจะนะครับ เอาละ
เซฟติดนะครับ
โอ้ ยเซฟนะ ครับมามา
โป้
เอ้ยเซฟั
เซฟนะคร บ พุ่งตัวหน่อยพุ่งตัวหน่อยพุ่งตัวพุ่งตัว เออ
โอ้ยพลาดพลาดนะครับพลาดนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยโอ้
โอ้
ยโคตรตึง
ย เซฟดึง นี่ กูตัวนะครับกูตัวกูตัว
โอ้ ย
กูตัวนะ เซ
โอ้
ฟ
ยพลาดพลาดแล้วครับพลาดห้าลูก
ไปแล้วครับ
คิดเวไม่เสร็จ
เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับหน้ากูตัว
เอ้
นี่ครับหน้ากูตัวเป็นแบบนี้
ย เฮ้ยเซฟนะครับเซฟไป
เซฟนะครับเข้ามันก่อเลย
โอ้ย
เซฟอีกนะครับ
เออเซฟ
โคตรตึงครับต้องโคตรตึงโคตรตึงกูตัวกูตัวกูตัว
ก่อน เอ้
เอ้ยพลาดไปสามลูกนะครับ
ยพลาดพลาดนะครับ
พลาดไปสามลูก
ลูกครับทุกคน
ครับ มันพลาดไปสามลูก
เอ้ ยเซฟนะครับ
เซฟนะครับเซฟนะครับ ถ้ากูตัวนะครับกูตัวรักบิ๊กเบิ้ม ไป
เอ้ยเซฟ
ยิงมั่งนะครับยิงมั่ง
เอ้
เอ้
ย
ยเซฟอ่ะ โยนมั่งครับโยนมั่ง
เอ้ย
เอ้ ยเสียได้เสียได้เสียได้
เอ้ย
เอ้ย พลาดเหรอ พลาดแล้วนะครับ สี่ เข้าสี่แล้วนะ
เอ้ย
เซฟได้แล้ว โอ้เซฟได้แล้วครับ ขอดู
ไปโค้งเอ้ย
โอ้ ยเซฟได้แล้วครับ
พลาดนะพลาดพลาด
พลาดครับ ห้าห้ายิงเข้าห้าเลยนะครับ ห้าลูกแล้วนะ
โค้ง
ปัดของเอ้ย
เอ้ ย เซฟนะครับเซฟจากปลันดอก
เซฟนะครับเซฟนะครับนี่ครับหน้ากูตัว หน้ากูตัวเป็นอ้าเซฟนะครับ
เอ้ย จะเป็นโอนาน่าแล้วล่าสุด
นะครับ เป็นโอนาน่าให้ตูด้วยนะครับ พอยังชิว
ยัง เดี๋ยวนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว